งง งงมาก <chuckles> ใช่ค่ะ แต่ครีมดีใจสำหรับพี่ซาร่ามากๆแบบ I love her so much <chuckles> ใช่ค่ะ
กับสิ่งที่ผิดพลาด เราคิดว่ามัน มันเราเสียใจขนาดไหนหรือว่า
เสียใจ อยู่ <chuckles> ค่ะ ใช่ ๆ
แต่ว่าแฟนนางงามก็แบบ feedback กลับมาให้กำลังใจเรา
มัน ที่
อุ๊ยขอบคุณมาก
มีคนให้กำลังใจเราเยอะขึ้นใน Social เรารู้สึกยังไงบ้าง
ๆค่ะขอบคุณมากๆอุ๊ย ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ แล้วก็อยากจะให้แม่ ๆ ทุกคนฝากติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจครีมไปเรื่อย ๆ เพราะว่าอันนี้ก็กล้าพูดได้ว่าเป็นแค่เวทีที่ สอง ของการประกวดนางงามของครีมเอง ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้มันอาจจะไม่ดีในสายตาของคนอื่น ๆ แต่ครีมก็จะเอาทุกคำติชมมาพัฒนา แล้วก็ไปต่อ เพื่อที่จะให้ตัวเองได้ยืนอยู่บนเวที Miss Universe Thailand ปีนี้แน่นอนค่ะ ใช่
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหน โกรธหรือเข้าใจหรืออะไรยังไงบ้าง
ไม่ได้โกรธเลยเพราะว่า
หรืองง หรืออะไรยังไง
ยังงง ใช่ค่ะ ยังงง แล้วก็มีความแบบ confuse นิดหนึ่ง เพราะว่าเรารู้สึกว่า
เกิดได้ยังไง
มันเป็นสิ่งที่ มันไม่ได้ง่ายที่จะเกิด ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าตอนนั้นเรามีหลาย emotional หรือว่าหลายความรู้สึกมาก ๆ ในตอนนั้น แล้วพอทีนี้มันสวิตช์มาอีก พาร์ต หนึ่ง มันก็ทำให้เราแบบ รับ รับมือไม่ถูก ใช่ค่ะ
แต่ feedback ก็ตีกลับว่ากองประกวดล็อกมงไหมดิวคนที่มงมาเราเราอยากจะพูดเรื่องนี้กับ
เราอยาก
แก้ แก้ต่าง
อะฮะ
ให้กับกองประกวดหรือยังไงอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ จริง ๆ ครีมก็รู้ว่าในการประกวดอะค่ะ มันมีการเก็บคะแนนในหลาย ๆ พาร์ต เนาะ แล้วก็ครีมก็ respect แล้วก็เคารพเพื่อน ๆ เพราะว่าเพื่อน ๆ ที่เขาเข้ามาประกวดอะ ครีมกล้าพูดเลยว่าครีมมาหลังเพื่อนเขา ใช่ค่ะ บางคะแนน บาง พาร์ต อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาได้เก็บไป บางทีครีมอาจจะไม่ถึงในส่วนนั้นด้วย ใช่ค่ะ เราก็ยอมรับในสิ่งที่เราได้ทำไป แล้วก็กับผลงานที่เราได้ทำไป จริง ๆ ไม่ได้โกรธ หรือว่าแบบไม่ได้มี emotional ว่า เอ่อ ทางกองผิด หรือว่าพิธีกรผิดอะไรเลย ครีมเป็นคนที่รับการตัดสินได้ อาจจะเสียใจไหม เสียใจที่วันนี้ไม่ใช่วันของเรา แต่เสียใจได้ แต่เราก็ move on ได้ค่ะ เพราะว่าสักวันหนึ่งถ้าเราพยายามเต็มที่จริง ๆ อะ วันหนึ่งมันก็จะเป็นวันของเรา ใช่ค่ะ
อ่ะหลังจากนี้จะหาที่ปิดนางรองของเราไหมลูก
หาแน่นอนหาแน่นอน
อยาก อยากปิด
อยากปิดค่ะ เพราะว่าครีมลาออกจากงานแล้ว แล้วก็ตอนนี้ว่างมากค่ะ พี ดี ทุกคนค่ะ <chuckles> ถ้าใครสนใจก็ คะ
พร้อมที่จะ Road to ต่อไปเลยใช่ไหม
พร้อมเลยค่ะ
ประกาศได้เลยใช่ไหมตอนนี้
เอ่อ เดี๋ยวขอกลับไปคุยกับทีมแป๊บหนึ่งว่าไปที่ไหนดี แต่ก็ได้ทำการสมัครไปบ้าง ใช่ค่ะ
แสดงว่าไม่ท้อ
ไม่ท้อเลยค่ะ ใช่
ไม่กลัวการประกวดเลยใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะ ใช่ เพราะว่าครีมสำหรับครีมนะครีมคิดว่าไม่ได้มีใครสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก ไม่มีใครสำเร็จตั้งแต่ครั้งที่สองแล้วถ้าเราพยายามต่อไปอะวันหนึ่งอะความพยายามของเราอะก็จะไม่ทำร้ายเราอย่างแน่นอนใช่ค่ะ
อ่ะพี่ถามนิดนึงหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
พี่กรณ์พี่คิมได้เข้ามาพูดคุยอะไรกับเราบ้าง
ได้พูด
เขามาพูดขอโทษค่ะ แล้วครีมอะจริงๆครีมเป็นคนที่เข้าใจมากๆ เพราะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ แล้วครีมเป็นคนที่ทำความเข้าใจได้ว่า accident หรือว่าสิ่งอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันสามารถเกิดได้ทุกที่ แล้วเราไม่จำเป็นที่จะแบบไป judge เขาหรือว่าตัดสินเขาว่าเออทำไมคุณทำแบบนี้ แล้วถ้ามันเกิดไปแล้ว แล้วเราไม่ได้เสียหายอะไรกับตรงนั้นน่ะ ก็แค่ move on แค่นั้นค่ะ ใช่
สุดท้ายให้ครีมฝากหน่อยว่าเป็นนางงามติดตามหลังจากนี้
อะไรนะคะ
ฝากถึงที่เราจะออนไปเวทีต่อไป
ค่ะก็ฝากแม่ๆทุกคนนะคะแม่ๆนางงามทุกคนเลย ฝากเป็นกำลังใจให้ครีมด้วยนะคะว่าลูกสาวคนนี้นะคะ จะปิดตำนานนางรองได้ในปีนี้หรือไม่แล้วก็จะได้ไปยืนอยู่บนเวที Miss Universe Thailand ในปีนี้ได้หรือเปล่านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวขอขั้นเมื่อกี้เห็นทางคุณหมอกี้เข้าไปคุยกับเราคุณหมอกี้คุยอะไรกับเราบ้าง
ค่ะ อ๋อเขามาให้กำลังใจค่ะ ใช่ แล้วก็หมอกี้ก็บอกว่าให้ไปต่อ เพราะว่าเขาก็ชอบใน performance อะไรอย่างงี้ของเราใช่ค่ะ เขาก็อยาก support แล้วก็อยากให้เราไปต่อใช่ค่ะ
Audio Jungle.